เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้นะคะกับวันอังคารที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะและเราก็จะมาเริ่มกันนะคะที่การให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยออกจากสถานการณ์การสู้รบในลิเบียค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็มีแรงงานไทยที่อยู่ในประเทศลิเบียนั้นเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนด้วยกันในขณะที่การอพยพทางเรือนะคะก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้จะสามารถเคลื่อนย้ายแรงงาน สี่พัน คนไปยังประเทศอิตาลีและก็จะบินกลับมายังประเทศไทยภายในสัปดาห์นี้นะคะโดยในวันนี้ค่ะนางบุษยามาศแหล่งซึ่งเป็นอธิบดีกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ได้มีการประชุมหารือกับเอกอัครราชทูตนะคะสี่ประเทศได้แก่อิตาลีสเปนตุรกีและอุปทูตกรีซเพื่อขอความอนุเคราะห์ในเรื่องของการอพยพคนไทยไปยังลิเบียนะคะผ่านยังประเทศดังกล่าวส่วนในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเองวันนี้ค่ะก็ได้มีมติอนุมัติงบประมาณจำนวนสามร้อยสี่สิบสามล้านบาทตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอขอไปนะคะเพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือเป็นค่าชดเชยให้กับบรรดาแรงงานไทยในลิเบียโดยเงินนั้นนะคะก็เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยสามสิบล้านบาทค่ะโดยจะนำมาช่วยเหลือเป็นค่าชดเชยให้กับบรรดาแรงงานที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยนะคะรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คาดการเอาไว้ว่านะคะจะมีผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือประมาณ สองหมื่น รายด้วยกันส่วนที่เหลืออีก สิบสาม ล้านบาทนะคะก็เป็นงบประมาณในการดำเนินงานด้านต่างๆในขณะที่สถานการณ์ในลิเบียนะคะในขณะนี้ก็ยังคงตึงเครียดอยู่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกับท่าทีของประธานาธิบดีกัดดาฟีที่ยังคงยืนหยัดนะคะอยู่ในอำนาจซึ่งในวันนี้กัดดาฟีเองก็ได้สัมภาษณ์นะคะในลักษณะที่สวนทางกับข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งแหละค่ะว่าประชาชนทุกคนนั้นรักผมพวกเขาพร้อมยอมตายเพื่อปกป้องผมผมจึงไม่สามารถลงจากตำแหน่งได้เนื่องจากตนเองไม่ใช่ประธานาธิบดีหรือกษัตริย์แต่เขาเป็นผู้นำภราดรภาพและผู้นำการปฏิวัติส่วนสถานการณ์นะคะหกคนไทยในนิวซีแลนด์ค่ะหลังจากที่มีการพบศพนะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นหนึ่งในหกคนไทยนั้นทางครอบครัวนะคะของนางสาวหฤทยาเหลืองสุรพีสกุลและก็นางสาววันเพ็ญปรีกลางสองพยาบาลที่สูญหายนะคะก็ได้เดินทางไปยังกลุ่มพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจโดยนำเอาภาพถ่ายของนางสาวหฤทยาและนางสาววันเพ็ญนะคะมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่รวมทั้งนะคะยังให้เจ้าหน้าที่นั้นได้มีการเก็บเอา ดี เอ็น เอ นะคะจากเยื่อกระพุ้งแก้มเพื่อนำไปเปรียบเทียบนะคะกับร่างที่พบที่ประเทศนิวซีแลนด์โดยพลตำรวจตรีนะคะประวุฒิถาวรสิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็คาดหมายนะคะว่าจะสามารถนำเอาชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ นั้นไปเทียบเคียงกับศพผู้ต้องสงสัยนะคะในวันที่สี่มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามรายงานล่าสุดที่มีออกมานะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นได้มีการประชุมทางไกลผ่าน video conference นะคะแล้วก็พบว่าในส่วนหน่วยของทางการไทยนะคะซึ่งเป็นหน่วยพิสูจน์เอกลักษณ์ที่เดินทางไปยังนิวซีแลนด์นั้นปรากฏพบว่านะคะ ได้จากการตรวจนะคะลายนิ้วมือของศพที่พบค่ะปรากฏว่าน่าจะเป็นนะคะนางสาวหฤทยาค่ะเพราะว่ามีลายนิ้วมือนั้นตรงกันเพราะฉะนั้นนะคะก็น่าจะมีความคาดหมายไปได้นะคะว่าในขณะนี้นั้นพบศพคนไทยแล้วหนึ่งคนนะคะแต่ว่าส่วนที่เหลือนั้นยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ชัดได้นะคะก็คงจะต้องรอติดตามดูสถานการณ์กันต่อไป
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก